สวัสดีค่ะ มาปางนะคะ วันนี้มาจะมาแนะนำแชมพูนะ ที่ใช้แล้วชอบใช้และติดใจและอยากบอกต่อเพื่อนๆนะ ตัวนี้เลย Kincare Healthy Hair Shampoo ตัวนี้นะ บอกได้เลยว่ามาปางติดใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ใช้นะ เพราะแบบใช้แล้วรู้สึกเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ใช้เลย ก็คือใช้แล้วผมนุ่มผมสลวยมากๆทุกคน แล้วบอกได้เลยว่าคือใช้ครั้งแรกเนี่ยรับรู้ได้ถึงความแบบมีส่วนผสมจากธรรมชาติอะทุกคนอยากให้ทุกคนไปลองนะคะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวมาสระผมให้ดูนะ ไปดูกันเลย เป็นไงกันบ้างคะหลังจากที่มาได้สระผมให้ดูแล้ว คืออยากจะบอกได้เลยว่าหลังสระเนี่ยรู้สึกได้ถึงแบบผมนุ่มสลวยมีวอลลุ่มไม่พันกันตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ใช้เลยนะ
หลังจากที่ได้สระผมแล้วนะคะ ผมรู้สึกนุ่มสลวยพริ้วมากๆ เด้งมากๆนะคะ ไม่พันกัน ไม่ชี้ฟู ชอบสุดๆไปเลยค่ะ ที่สำคัญนะเนื้อแชมพูของเขาคือใสกิ้งบริสุทธิ์กลิ่นหอมสุดๆไปเลยค่ะ
สุดเพราะน้องเนี่ยมาจากธรรมชาติล้วนๆเลยทุกคนคือใช้แล้วแบบผมนุ่มมากๆ คือไม่ต้องง้อครีมนวดเลยทุกคนบอกได้เลยว่าเลิศสุดๆน้องเนี่ยช่วยขจัดรังแคบำรุงหนังศีรษะนะคะบำรุงเส้นผมให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น และช่วยฟื้นฟูผมที่เสียเนี่ยให้กลับมามีสุขภาพดีได้แบบเร่งด่วนและปลอดภัยเพราะมาจากธรรมชาตินะมาอยากให้ทุกคนไปลองคือแบบดีมากๆเลิศมากๆใช้ดีบอกต่อค่ะ